โอมมุนีมุนี มหามุนี สากยมุนี สวาหา โอมมุนีมุนี มหามุนี สากยมุนี สวาหา โอมมุนีมุนี มหามุนี สากยมุนี สวาหา โอมมณีเปมิหง โอมมณีเปมิหง โอมอาหุง ปจักกุลุ เปมาสิทธิหง โอมอาหุง ปจักกุลุ เปมาสิทธิหง โอมอาเล ปจานาติ โอมอาเลปจานาติ โอมอาเลปจานาติ โอมนะโมพุทธายะ โอมนะโมธัมมายะ โอมนะโมสังฆายะ อิสวาสุ สุวิอะ จิเจลุนิ ตุสานิมา นามาปะทายากายวะ สหวสัตสนะ วโลวรัญญู วละโต วลาหะโล อนุตตโล ธัมมวาลัง อเตสยิ คาเตสิ คาเตสิ กิงกะละนัง อหัมปิตัง จานามิ เกสุสุวัง สัสยา ยันตัง สังเก ละลัญญา ยะเป นะโมเม พุทธวิรทุ วิปมุตโต สีสัปปาทิ สัมปาทา ปฏิปโนสมิ ตัสสะเม สรณังภาวะ ตถากตัง ลาหูจันตัง ลาหูสุริยังปมุญจสิ เตสาหัง ศิรสาปาเต วันตามิ ปุริสุทธาเม วัจสา มนสาเจวา วันตาเมเต ตถากเต สยเน อาสเนธาเน กัมมเนจาปิ สัปปตาสตาสุทิงภวันตุเม มหาลาภังภวันตุเม อายุวนัง สุขังปะลัง โอมตุเลตุเล มหาตุเล สวาหา โอมตุเลตุเล มหาตุเล สวาหา โอมตุเลตุเล มหาตุเล สวาหะ โอมโอมตาลี ตุตาลี ตาลี สวาหะโอมตาลี ตุตาลี ตาลี สวาหะ โอมตาลี ตุตาลี ตาลี สวาหะ โอมนะโมตัสสะทุ หูลูหูลู หูลู สวาหายะ โอมนะโมตัสสะทุ หูลูหูลู หูลูสวาหายะ โอมนะโมตัสสะทุ หูลูหูลู หูลู สวาหายะ พุทโธ สติมัตโต พุทโธมัจจิต มัตติจิต มัตติติต ธัมโมสติมัตโต ธัมโมมัจจิต มัตติจิต มัตติติต สังโฆสติมัตโต สังโฆมัจจิต มัตติจิต มัตติติต โอมนะโมพุทธายะ โอมนะโมธัมมายะ โอมนะโมสังฆายะ หูลูหูลู สวาหายะ หูลูหูลู หูลู สวาหายะ นิพพานัง ปรมังสุขังสาธุสาธุสาธุ